เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NTN React จะเกิดอะไรขึ้นถ้า Squid Game เข้าไปอยู่ในโลกของ AI และก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กันเยอะนะครับ และถ้าคลิปนี้ถึง 3,000 ไลค์พี่จะย้อมผมเป็นสีม่วงเนี่ย เหมือนธานอสไปเดินห้างกันเลย งั้นไปดูกันเลยดีกว่า นี่ไงธานอส เซนโยริต้านี่เดี๋ยวย้อมผมสีม่วงอย่างนี้เลย กดไลค์ถึง 3,000 ไลค์ เฮ้ย
Like the present to get to know
อุ้ย I
You.
like you เอาเป็น AI โอ้โห ดูมดูมเลยนะน่ะ เฮ้ย อันนี้ผู้เล่น456เฮ้ย ดีดกีตาร์เฉย
At the red light! You're gonna be shot!
ทุกคนตามผมมาอายอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย น้องคนนี้นี่ว่า ทำอะไรอ่ะ smoking เหรอ เฮ้ย เดี๋ยว ทุกคนนิ่ง โอ้จูจุบกัน ทุกคนจุบกัน เฮ้ย เฮ้ย พึ่งพึ่งพึ่ง ก็พึ่งมันรู้ว่าเธอเป็นดอกไม้เอ้ยเอ้ย อะไรอ่ะ อะไรทำไมพึ่งตัวใหญ่อ่ะ เอาหมีจากไหนอ่ะ เฮ้ย ปืนเล็ก อุ้ย เลือดสีเขียว AI โอ้โห กินกล้วย อะไรอ่ะ หิวเหรอ หรือไง เฮ้ย พระเอก เฮ้ย ธานอส ธานอส ยังไง ธานอสทำอะไรอ่ะ กินยา กินยา เพิ่มพลัง อะไรอ่ะ เอาดีด ธานอสดีด ธานอสดีด อุธานอส เอ้ย อ้าว โดนยิงตาย เลือดสีเขียว อะไรอ่ะ แท้แดม วิโอ้โห ผู้หญิงเซ็กซี่ ธานอสว่าไง ธานอสมีนมเหรอ วิ ทาลิปว่ะ อ้าว ธานอสมาอีกแล้ว
Should I?
เธอไม่ต้องรู้หรอกว่าฉันเป็นใคร วิ อะไรอ่ะ วิถอดเสื้อ วิ
I like.
อ้าวไอและยูอีกแล้ว แล้วคราวนี้เป็นไง อุ้ยมือธานอสมีไฟ มือธานอสมีไฟ เอ้ย ซวยอีกแล้วพระเอก เป็นไรอ่ะ ก็ดีดกีตาร์เหมือนเดิมอีกแล้ว อ่ะธานอส
I like.
อีกแล้ว อ๋อ คราวนี้หัวใจสีม่วง ยิ้มกระชากใจด้วย
The red light! You're gonna be shot!
ผมเคยเล่นเกมนี้มาแล้ว ทุกคนตามมา เฮ้ย ใส่แว่นแล้ว อุ้ยน่ารักนะเนี่ย น่ารักนะเนี่ย อุ้ยถ่ายรูปหนึ่งที เฮ้ย เอ้า อีกแล้ว ทุกคนมองเหมือนเดิม จะเป็น AI แบบไหนล่ะ อุ้ยแต่คราวนี้ เอา smoking อีกแล้วอ่ะ เฮ้ย นิ่งไว้ อ้าว โห จูบกันรอบสองแล้วนะ เฮ้ย โหดูดดื่มว่ะ เอายิงเหมือนเดิม อุ้ยแต่คราวนี้เลือดกระจุยเลยอ่ะ เฮ้ย คราวนี้ไม่เอากล้วยมากินแล้วถ่ายรูปแทนหรอ เฮ้ย ไป เดี๋ยวธานอสเอายามากินเหมือนเดิม อุ้ยนะโมตัสสะนะโมตัสสะ ธานอสเดี๋ยวโดนยิงนะ เฮ้ย นิ่งไว้ นี่เดี๋ยวย้อมผมอย่างนี้เลยย้อมผมอย่างนี้ 3,000 ไลค์นะนี่เดี๋ยวย้อมผมอย่างนี้เลย เฮ้ย ทุกคนนิ่ง เฮ้ย นี่มันหมายเลขอะไรนะ120หรือเปล่า ใช่ไหม เฮ้ย แกไม่รู้จักฉันแต่ฉันรู้จักแกว่ะเอ้ย เอ้าวิ่งหนีไปไหนอ่ะ พระเอกว่าไง หมายเลข456อะไรอ่ะหอบเงินหนี AI เฮ้ยนี่มันพี่ธานอสปะครับ อุ้ยอ้าวธานอสก็ต้องเจอไอรอนแมนดิ อะไรอ่ะไอรอนแมนจากไหนอ่ะแค่คุณแรปโง่ๆแบม เออ อ้าว อุ้ยให้ดอกไม้ธานอสหรอ เฮ้ยเธอเนี่ย มาถ่ายรูปด้วยกันก็ได้นะ เอ้าเดอะฮักมาจากไหนอ่ะ เฮ้ย ถ่ายรูปมันทีละคนนะครับ อ้าว เฮ้ยนั่นมันกิ้งก่าเหรอ มา อ้าวเป็นหน้าธานอสเฉย โอ้โหผู้หญิงคนนี้ยังไง อะไรหิวเหรอ ราเมงเฮ้ยนี่อ่ะกินสเต็กเหรอ อุ้ย หิวแล้วเนี่ย ผู้ชายคนนี้ว่าไงอ๋อมีลูกสองคนนี่น้องผู้หญิงน่ารักอ๋อมีลูกด้วยกันไงเออพี่ป้าคนนี้ อุ้ย อ้าวลุงคนนี้ยังไง อ้าวถือไพ่เฉยนี่ ใครๆหลายคนคงชอบยังไงดีจ๊ะ สระผม เฮ้ย อ๋อผมเขายาวเนาะผมเขายาวพระเอกว่าไง ของเรามีอะไรยิ้ม สมัย เป็นผู้ชนะได้เงิน อ่ะต่อไป ใส่วิกเหรอ
People can do that now.
เฮ้ย
Someone's originally a man, but they transition into a woman
คือ อย่าไปมองเขาเลยครับแม่
Can I have the outfit you guys are wearing instead?
อะไรอ่ะ
My apologies,
ว้าว
but I'm afraid that's not possible.
There's no time like the present to get to know each other.
ธานอส อีกแล้ว
Is this you trying to flirt?
ธานอสจะทำธานอส ตูดแดง
You and me together, yeah, I feel the power.
เฮ้ย เฮ้ยชี้ไปทำไมอ่ะ
What's over there?
เดี๋ยว ชักกี้เหรอ ชักกี้อะไรอ่ะ ดูดปากกันทำไมอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะพึ่ง เจียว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 
What's that?
พึ่งมันรู้ว่าเธอเป็นดอกไม้
You got a bee crawling on you.
อุ้ยอุ้ยเขาจะคลอดไม่ใช่เหรอ
Is something wrong?
อดทนไว้จ้ะ
Just stick close behind.
หนู โอ้โหไม่ไหวแล้วเฮ้ยนี่พระเอกมาเล่นตักจีนะตักจี อะไรอ่ะ อ้าวเฮ้ยแลบลิ้นทำไมอ่ะ
선생님, 저랑 게임
ขอโทษนะครับเล่นเกมกับผมไหม
뭐야?
ไม่หรอก <laughs> อะไรอ่ะ
Hey,
เซนโยริต้าอีกแล้ว
señorita. 나 몰라?
ดูเซนโยริต้ามา3รอบแล้ว เอ้าเฮ้ยโกโกวาอะไรนะเฮ้ยโอ้โหมึงล้างกันอย่างนี้เลยเหรอนี่ภาพ AI นะเนี่ยพระเอกได้รูปอะไรเปิดให้เขาดูง่ายไหมอุ๊ยเกรูปเกดิเอ้ยเลียรูปเกเฮ้ยเทคนิคเลียกันเจริญละเฮ้ยอันนี้ผู้คุมเว้ยทำไมอ่ะโอ้ผู้คุมนมตุ้มนมตุ้มเย่เย่
Just please, please forgive me and my son.
เฮ้ย ได้โปรดได้โปรด
Come here. Help get on your knees and beg. There. Go.
อ้าววิดพื้นเหรอหรือยังไง
Players, there seems to be a misunderstanding.
ทำไมอ่ะวิ่งกินเบอร์เกอร์หิวเหรอเฮ้ยนี่มันฐานนอนนี่หว่าฮะตัววิ่งอ่ะเฮ้ยเออเอ้าโกโกวาไม่ยิงเหรออ๋อกำลังวิ่งกันแล้วผมเคยเล่นเกมนี้มาแล้วฮะอ๋อเล่นเกมไม่ใช่เกมนี้ดิเกมที่เล่น
If you wish to stop playing, press the red button with the X.
อะไรอ่ะ เฮ้ย ใครจะเล่นเกมต่อไหมครับโอ้โหเล่นหมดเลยเฮ้ยอ๋อหรือกลับบ้านอันนี้อะไรอ่ะผู้คุมเอาเลยครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Squid Game บุกโลก AI เป็นไงบ้างครับผมสนุกกันหรือเปล่าและถ้าคลิปนี้ถึง 3,000 ไลค์จะย้อมผมเป็นสีม่วงเหมือนธานอสไปเดินห้างเลยและสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย